เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะ วันนี้นะเราอยู่กันในเกม Brawl Stars กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ใน part นี้นะครับ เราจะมา อ่ารีวิวบูกันนะครับ ก็ บูนะครับเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะถึกเลยเนาะเลือดของบูนะครับ ปกติเลยนะ เลือดของบูนะครับ จะมี อ่าเอาความจริงนะครับเลือดของบูเนี่ย มันจะมีน้อยกว่า เจ็ดพัน เองนะตอนเริ่มตอนเริ่มเริ่มเลยนะครับ คือเราไม่ได้อัปเกรดมันจะมีน้อยมากครับ แต่ว่าตอนนี้คือพี่เอาแบบพลังสิบเอ็ดไว้ก่อนนะ พลังสิบเอ็ดเนี่ย damage จะแรงกว่าพลังหนึ่งหรือพลังสองนะครับ ทุกคนอย่ามาว่ากันนะครับ เพราะว่าพลังมันต่างกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ skill หนึ่งกับพลังดวงดาวที่หนึ่งของบูเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะ เราไม่สามารถกดใช้ได้ใช่ไหมเนี่ย มันบอกว่าพลังชีวิตเต็มอยู่แล้วนะครับ แล้วอันดับอันดับต่อไปนะคือ เอ้ย อันนี้คือถ้าไม่ตายของบูนะครับ บูจะสามารถพุ่ง พุ่งได้เนาะ แล้วก็ คือพอบูพุ่งไปว่า damage อะ damage ของมันจะหนึ่งพันสองแล้วก็ไม่สามารถหยุดกลางคันได้นะครับ โอเคครับก็ พอเราได้ท่าไม้ตายปุ๊บเนี่ยอ่ะอันนี้อย่าพึ่งนะ ไม่เกี่ยวกับท่าไม้ตายนะครับ อันนี้นะ อ่ะพอดูนะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ พอเราเลื่อนรถเนี่ยถึงประมาณสักสี่พันห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้มันรีเลือดก่อน อ่ะดูนะครับ คือตอนนี้เลือดห้าพันสี่ใช่ไหมเนี่ยมันไม่รีใช่ไหมเพราะว่าพี่ยิง อ่ะเนี่ยพี่ยิง อ่ะแล้วพอ อ่ะพอมันไม่รีใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าพี่ยิงนะ เดี๋ยวดูนะครับ คือพอพี่กด skill เลือดเพิ่มมาหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่าถ้าเลือดลดไปเดี๋ยวสี่พันห้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ เอ่อ นี่เลยมันจะมีแบบนี้ขึ้นมานะ มันจะมีแบบ อ่า เหมือนบูโกรธขึ้นมานะครับ แล้วคือพอบูโกรธเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ มันมันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ มันจะแบบ ก็อย่างน้อยก็เพิ่มขึ้นนะ อันนี้พี่ลืมปิด skin โทษที อันนี้พี่ไปซื้อ skin มานะครับ ก็ พลังดวงดาวแรกนะ อันนี้คือบ้าระห่ำนะครับ คือเมื่อบูมีพลังชีวิตต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความเร็วในการบรรจุกระสุนของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า อันนี้ พี่ลืมอ่านใช่แล้ว damage แต่ damage มันจะเพิ่มด้วยนะ ถ้าเลือดลดนะครับ มันเพิ่มนิดนึง นิดนึงจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขอไปปิด skin ก่อน พี่มี skin ของบูเยอะมาก ปิด อ่ะ โอเคครับ มา และต่อไปนะ อ่า เป็นพลังดวงดาวที่สองกับ skill ที่สองของบูนะครับ มาเลยครับ มา อ่ะโอเคครับแต่ทุกคนลองดูนะทุกคนคือถ้าไม่ตายของบูมันไม่สามมันไม่สามารถหยุดกลางคันได้ใช่ไหมทุกคน แต่ทุกคนลองดูนะครับ อันเนี้ย เดี๋ยวดูนะครับคือตอนนี้อ่ะพี่มีท่าไม้ตายแล้วใช่ไหม อ่ะพอพี่พุ่ง พี่กดหยุดพี่สามารถหยุดได้เพราะปกแต่ปกติเมื่อกี้พี่กดพุ่งมันจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูให้ดูอีกรอบนะครับ อีกเดี๋ยวดูนะครับพุ่งนะอ่ะ มันมันต้องมาถึงแถวๆนี้นะครับแป๊บนึงมันไม่ชัดอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ให้ดูอีกรอบนะอ่ะ พุ่งครับพอพุ่งนะ เนี่ยสามารถกดหยุดได้เลยด้วย skill นะครับ คือพุ่งหยุดตรงนี้ก็ได้ครับตามใจคนเลยนะพอกด skill ปุ๊บจะหยุดทันทีนะ เฮ้ย อันนี้ครับทุกคนดูดูนะครับบูเนี่ยพอเลือดเหลือต่ำกว่าพอเลือดเหลือต่ำๆนะครับ อ่ามันจะมีโล่ขึ้นมาให้นะครับ มันจะเป็นโล่เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ครับโล่ อันเนี้ยคือเลือดนะครับจะต้องต่ำกว่าประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยจากบูที่โดน damage ไป หนึ่งพัน ใช่ไหมเมื่อกี้ลองดูนะครับ โดน damage ไปเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็เก้าร้อยมันจะค่อยๆเพิ่มโล่เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยมันจะมันจะโดน damage ไปเจ็ดร้อยเลยนะครับซึ่งเป็น damage ที่ น้อยมากๆนะครับจากเมื่อกี้โดนไปเก้าร้อยกว่าใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเลือดยังเยอะอยู่พอเลือดน้อยปุ๊บอะมันจะยิ่งเพิ่มโล่ให้นะครับ แล้วเพิ่มโล่มากสุดนะจากโดน damage หนึ่งพันนะจะเหลือเจ็ดร้อยนั่นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งพี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ